ก็ปั่นเออแล้วก็ปั่นปกติของเรานี่แหละแล้วก็ ปั่นเสร็จก็ทิ้งไว้สักวันสองวันก็ ตีเทือกหว่านปกติของเรานี่แหละเออหว่านไป เออหมักด้วย ไอ้เทนเดอร์ เออ เนี่ยสูบน้ำแล้วก็ไปขันถาดให้มันสูงสูงเนาะแล้วน้ำไม่ต้องใช้ใช้มากถ้ามากฝางมันลอยแล้วมันไปอู้เป็นอู้แล้วมันจะเป็นก้อนเออเอาแค่ พอมีพอพอเปียกพื้นทั่วบิ้งแค่นั้นแหละพอแล้วเราก็ขุบแค่นี้แหละถ้ามาก คิดว่าไม่ดี เพราะอะไรมันมันไปอู้ อู้หน้าไอ้ขุบเราเนาะเออหน้าถาดน่ะ มันแล้วมันก็เป็นก้อน เออ เอาน้ำให้กัวเกี้ยพอเอาแค่กัวเกี้ยเออ แล้วเราก็ย่ำหนึ่งล้วง แล้วเราก็ฉีดพ่น ก็อย่างที่ว่างั้นแหละ ก็หนึ่งร้อยซีซี ก็เท่ากับหนึ่งงานกันละกันเออคิดง่ายๆเนาะคิดกันง่ายๆไม่ต้องไปคิด ให้มันเรื่องมากเนาะให้มันเรื่องมากเออ แล้วก็ คือหนึ่งร้อยซีซีเท่ากับหนึ่งงานกันละกัน หนึ่งไร่เท่ากับสี่ร้อยซีซีก็แค่นี้แหละเออแล้วก็ ก็ ทำตามนี้แหละว่างั้นเถอะทำตามนี้แหละก็ฉีดให้ทั่วในหนึ่งร้อยซีซีก็หนึ่งงานว่างั้นเถอะเออเอางั้นแหละ เนาะคงเข้าใจแหละทุกคนแหละเนาะก็ทำเป็นกันอยู่อยู่แล้วอะ อ่าตอนนี้คือเป็นเป็นขั้นตอนแรกเนาะเดี๋ยวต่อไปถ้า จากนั้นแล้ว ตาตุ๋ยก็จะทำคลิป ทุกขั้นตอนเนาะจาก จากหวานหวานแล้วเออผลงานของ ข้าวดีดข้าวเด้ง สิบวันสิบห้าวันยี่สิบวันเดี๋ยวตาตุ๋ยก็จะถ่ายจะทำลงเออว่ามันได้ผลจริงไหม แบบ เนาะ เป็นการทดลองนำร่องของ เขต พญาแมนเนาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครในตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยเราเนี่ย มีใครได้ใช้เทนเดอร์มั่งแล้วหรือยังถ้ามีช่วยถ้ารู้เบอร์โทรตาตุ๋ยช่วยบอกตาตุ๋ยมั่งแนะนำตาตุ๋ยมั่งเออ เป็นอย่างดีมากเลยจะขอบพระคุณเลยเออถ้าแต่ตาตุ๋ยก็ ดูจาก YouTube นี่แหละพอดีไปเจอ คนรูปร่างผอมๆรูปร่างน้อยๆเออ เขาชื่อเจ้าฟางหรือเจ้าอ้วนนี่แหละ ผอมแห้งแรงน้อยเออ พอดีเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละ ตาตุ๋ยก็ ดูจาก YouTube อ้าว เป็นโซน จังหวัดอุตรดิตถ์เราเนี่ยตาตุ๋ยก็ได้โทร โทรเลย เออ เจ้าฟางเนี่ยหรือเจ้าอ้วนเนี่ย เป็นคน อะไรไอ้สวรรค์เขตสวรรคโลกว่างั้นเถอะไอ้อะไรบ้าน อะไร บ้านบ้าน วัดทุ่งหรืออะไรประมาณเนี้ยอะไรทุ่งทุ่งเนี่ยไป เนี่ยไป สวรรคโลกแล้วก็ ไป ทิศใต้เนี่ยจากสวรรคโลกห้ากิโลเนี่ย บ้านตาอ้วนรูปร่างผอมๆเอ่อรูปร่างโอ้ผอมแห้งแรงน้อยแต่คนเนี้ย เออ จิตใจน้ำใจดีดีมากเลย แกโอเคแล้วไม่ดูก็ คบกับตาตุ๋ยมาร้อยปีเลยอะ เออ คือเป็นกันเองมากโอ้โหเยี่ยมเลยดีมากเออ เหมือนก็คบมาร้อยปีแต่ตาตุ๋ยอายุเพียงตอนนี้อายุ ห้าสิบเศษๆอะตาตุ๋ยอะ เออ อ่าเนาะคอยดูติดตามผลงานต่อไปเดี๋ยว ตาตุ๋ยก็ที่พูดไว้แหละเดี๋ยวตาตุ๋ย ก็จะค่อยๆทำไปเพราะทำคนเดียวเนาะคือย่ำ ฉีด แล้วก็ย่ำ ทิ้งไว้อีก อีกหนึ่งครั้งคือย่ำสองครั้งแค่นั้นแหละสองครั้งแล้วก็ทิ้งไว้ ห้าวันเจ็ดวัน